นั่น เสร็จ เรียบสวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับ EP ต่อจากมื้อเช้ามื้อเช้าเป็นอาหารนะคะเนาะวันนี้นี่ก็จะเป็นเมนูตอนเย็นนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ลูกชิ้นมันเยอะแยะเนาะค่ะเนาะนี่ เห็นไอเจเพิ่นแนะนำลูกชิ้นปลาแต่มื้อนี้เนี่ยน้องอ้อยจะเปลี่ยนเมนูจากลูกชิ้นปลาที่ว่ามีน้ำจิ้มมาด้วย น้องอ้อยจะทำเป็น หยังเกาะย่าง ลูกชิ้นปลากับย่างไส้กรอกเนี่ยค่ะหลายๆอย่างเนี่ย ย่างเอาแล้วก็ น้องอ้อยจะทำลูกชิ้นทะเลเดือดนะคะเนาะทำเป็นน้ำจิ้มทะเลเดือดกับ ตั้งหน่อย น้องอ้อยสิเสียบย่างแล้วค่ะ มาหันนั่งมาหันมันนั่งทางฝุ่นมันนั่งไกลไฟเนาะมันห่อน นี่เขาเป็นประเภทไส้กรอกลูกชิ้นอหย่างก็น่าจะเนาะโอ้ดูชิ้นปลาสิ แต่ว่าได้กินกับ หิวแล้วค่ะ พี่น้องคะเสียบเรียบร้อยแล้วพูนยันลูกชิ้นปลาของเฮา อ่ะเดี๋ยวถ้าซิมเบิ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แถมมานำเนาะค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะ เบิ่งหน้าตาของน้ำจิ้มเดี๋ยว น้องอ้อยขอเวลาย่างก่อนเดี๋ยวบัดที่นี้น้องอ้อยก็จะไปทำน้ำจิ้มทะเลเดือดนะคะ ไปเบิ่งวิธีการทำกันเลยจ้า นะคะพี่น้องคะ ไฟแดงๆย่างลูกชิ้นปลานี่ น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มที่มา อันนี้น้องต่างย่างแล้วจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ พี่น้องคะนี่น้ำจิ้มของเขาที่แถมมาให้ ชิมแล้วน้องสตังย่างเองค่ะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยค่ะ ก็ค่ะครับ ว่าแม่น้ำจิ้มอันจะไม่ได้ใส่ใช่ตีจานคุณ อีกลูกนึง ตากล้องอยากไปตากล้อง ชิมให้ดูก่อนนะคะ อร่อยค่ะอร่อย ครับ แบบ เข้ากันค่ะ เลยสิอิ่มก่อนมันจะค้ำกันแซ่บค่ะแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย เข้ากันค่ะ มาแล้ว รีบมาแล้ว ไง เจ็บมันไหน ย่างต่อไปเรื่อยๆจ้ะ
นี่จ้าลูกชิ้น
แท่งถั่วจักหน่อย
แซ่บ
นี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บค่ะ แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
แต่ผู้ใดบ่ได้ดังไฟย่างก็เอาไปลวกกินเลยก็ได้เด้อจ้าเด้อนี่เดี๋ยวให้น้องตังย่างก่อนแตกตับแล้วน้องตัง จำนี้พอดีละ หอมหอมลูกชิ้นปลาย่างค่ะ แช่แล้วน้องอ้อยปั่น กับ ปั่นย่างกับมะเขือเทศ กระเทียม แล้วก็พริกค่ะพี่น้องน้ำจิ้มไอ้ทะเลเดือด แล้วก็รากผักชีค่ะ ปั่นเลยค่ะพี่น้องปั่นเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็เกลือ1 ช้อนโต๊ะ คนจนงวนเลยค่ะพี่น้องค่ะคนไปเรื่อยๆจนงวนเลย พอเคี่ยวไปได้สักระยะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำสัก1 ช้อนโต๊ะหรือ2 ช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ตักน้ำฟองมันออกเด้อพี่น้อง จนง่วนไปเลยค่ะพี่น้องค่ะจนง่วนข้นนิดนึงเลยพอเราทำกินเองไม่ต้องใส่แป้งได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำจิ้มง่วน
เอาตามใจชอบนะคะแต่สำหรับน้องอ้อยแค่นี้พอละค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเมนูทะเลเดือดกันจ้าว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้องอ้อยจะราดน้ำจิ้มของน้องอ้อยนะคะน้ำจิ้มทะเลเดือดค่ะ เผื่อน้องต่างเบื้องอันนี้ ค่ะ ได้ผักชีโรยต้องตั้งนี่ค่ะ ค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งจิ้มน้องอ้อยแล้ว ค่ะ มาโรยเลย นั่น เป็นยังไงบ้างคะ มาค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดนี้กินนี้ละค่ะพูดนะ เป็นได้นะคะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยเลยค่ะแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มน้องอ้อยเฮ็ดเองก็คือตามใจชอบเฮาเนาะมักเปรี้ยวน้ำหวานน้ำเค็มน้ำก็แล้วแต่เฮาปรุงเอาเลยจ้ะมักอันใดใส่อันนั้น แหมคอกันกินกับผักชี ชิมเลยได้พี่น้องเอ้ย แล้ว นี่ วานิลาวานิลา บักแตงแม่เบิดหรอบ่ เอาบักแตงในร่างน้ำอันแข็งมาให้แม่นะ ฝนกะสิตกแล้วค่ะพี่น้องตะเว้นกะสิตกดีแล้วค่ะ ย่างนี้นั่งกินหลังบ้านเนี่ยนะคะยายก็นอนพี่สาวกับพาหลานไปย่างเล่นเดินเล่น หอม วานิลาสีชมพู หอม แกงอ่อมๆ กินกับอันจิ้มอันนี้เขากันยังแรงเลยค่ะ จิ้มมันเบิดสุดอัน อันนี้ก็ ลูกชิ้นตก <laughs> เอากินน้ำกันค่ะน่ะ
บ่มีหยังเกิดขึ้น บ่มีหยังเกิดขึ้นบ่มีหยังเกิดขึ้น
นี่ค่ะ อันนี้จ้อปูอัดค่ะจ้อปูอัด อร่อย หาผักกลับก่อนค่ะ ง่ายๆ หาทานแล้ว เมนูง่ายๆก็เฮ็ดออกมาให้เบิ่งเนาะแต่ว่าอันนี้คือ น้องอ้อยโชว์วิธีการทำน้ำจิ้ม ทะเลเดือดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเรียบร้อยละย่างเรียบร้อยแล้วก็สิให้ไปนั่งกินกันในบ้านพุ่นล่ะค่ะแต่ว่าเดี๋ยว น้องอ้อยสิไปยำ ก็สิยำส่วนพี่น้องเบิ่งคือกันยำไส้กรอกไม่ยังดอกที่น้องอ้อย เฮ็ด บ้านน้องอ้อยตู้เย็นเต็มบ่มีหม่องไว้สินอกน้ำแข็งไว้มันก็ ย่านมันบ่สดเนาะค่ะเนาะ นอกไปโดนมันก็สิเป็นอย่างอื่น ก็เฮ็ดกินให้พี่ให้น้องสู้พี่สู้น้องกิน งานก็สิย่าง ไปให้ร้านย่างไปให้อ้ายข้างบ้านนะคะเนาะ เอาเยี่ยม จำส้มเบิ่งดู หน้าหลังบ้าน แซ่บบ่
ครับ
เอาหักไปหูอยู่ หักไป แม่กินทั้งหัวลูกกินทั้งก้น ใจเย็นๆนะ ยังไม่ถึงคิวค่ะ มานั่งเบิ่งหน้าจ้ะ <laughs> หันไปให้เบิ่งกับบ่ได้มันเป็นภาพบ่สวยหมาใส่ตะกร้อ บ่ใส่กับบ่ได้ค่ะถ้าเวลาปล่อยมันก็ปล่อยอยู่แต่ว่าต้องล็อกคอเพราะว่า มันไล่ไกล มื้อเช้าก็จัดการไปละตัวหนึ่ง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ใครอยู่ไกลจะขวาง แต่ใครผู้อื่นแม่นเสียเงินค่ะ มันจะอิ่มก่อน ไปย่ำก่อนจ้ะ ลวกเห็ดหิมะของเราใส่ยำ นะคะแต่มากินสินะคะมากินน้ำน้อยๆ เสร็จ เรียบร้อย ซีมคือเก่าซีมอีกคือเก่าพร้อมใจหมู แซ่บแล้ว อ๋อ อ่ะพี่น้องคะ อุ้ยน้ำขี้เหี้ยน้ำขี้เหี้ย วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะน้องอากาเฮ็ดมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน สูตรยำไส้กรอกของ AFM <coughs> สมุนกับเบิ่งนานก็แล้ว <coughs> เรื่องนี้มี หนึ่งปลานิ่นปลาดุกโกกิโบสี่ตัวค่ะ หนาอยู่บ้าน หอม ไส้กรอกวานิลลานี่ก็เหมาะสำหรับเด็กๆเลยค่ะเดินทางออกไป ให้เด็กๆกินมันหอมวานิลลาค่ะอร่อย กินใกล้ๆกินโซ่ๆ กินนั่งกินอยู่หน้าโยกหน้าบ้าน วันนี้ออกมาหน้าบ้านค่ะฝนกำลังริน อร่อยค่ะอร่อย ฮ้อนแหม ย้ายมุมกันเด้อจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านน้องอ้อยตอนเย็นๆนะคะเนาะ แดดลมตกละ เริ่มบรรยากาศ ตะเวนตกดินละหน้าบ้านเด็กๆเขาก็ หมู่บ้านหน่อยเหมือนก่อนนุ่นก่อนไอ้ตัดหญ้าคุณพ่อพันในมาอยู่ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว นี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ตัดอุ้ยนกอะไรอ่ะอุ้ยนกแก้ว อุ้ยเด็กๆวิ่งตามนกแก้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วใช่ล่ะ
เด็กหน่อยเด็กๆวิ่งตามนกแก้วอะค่ะ นกแก้วใครเนี่ย ฮะ <laughs> ไม่รู้
ทำ YouTube เหรอ
ครับ
โอ้นกแก้ว
นก วิ่งมาจากไหนเลยนะนกแก้ว
โอ้ มัน
นี่ค่ะ
หลุดมาแล้วก็ปล่อยมันเองที่จริงปล่อยแล้ว
เอาเด็กๆเด็ก เด็กแถวนี้เด็กแก๊งเด็กแก๊งแถวนี้นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเนาะ ปลาแล้วกลับบ้านเราแล้ว ปลาดุกไปแล้วปลาดุก นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ของน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยในเด้อค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ ก็ฝากติดตามกดไลค์ให้น้องอ้อยในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้น้องอ้อยได้ทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะในใดก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณ FC ทุกท่านแล้วก็ ท่านทุกท่านที่สนับสนุนน้องอ้อยให้ได้มีทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยังก็ขอบคุณหลายๆจ้าน้องอ้อยก็ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันแล้วก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขให้คลิปน่าดูขึ้น นะคะเนาะก็เดี๋ยวจักหน่อยนี่พอดีเดี๋ยวมีนัดกับลุงเด่น ไปตอนเย็นอีก เมนูอาหารกินอีกแล้วค่ะ <laughs> กินต่อไปกินต่อไป จะกลุ่มกิ้งได้แล้วค่ะ อ่ะอันนี้ก็บ่ค่อยได้ไปใส่ นี่ตรงนี้น้องอ้อยก็ปลูกดอกกุหลาบค่ะ หน้าบ้านข้างบ้านข้างหน้าต่าง ปลูกเป็นแถว นะคะกำลังเพิ่งปลูกค่ะบ้านได้ถึงเดือน ปลูกได้พ่อน้องอ้อยซื้อมาต้นก็ประมาณแค่เนี้ยต้นละ35 บาท ต้นละ35 บาทแป๊บเดียวได้ฝนได้อะไร แม่น้องอ้อยก็ใส่ปุ๋ยน้ำค่ะ เนาะ ไปแล้วไปแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องอ้อยจะแรงตายให้ฟังนะคะเนาะแรงตายพอได้เฮียดหนึ่ง เฮียดหนึ่งวะ <laughs> เนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสต้องมีน้องอ้อยต้องมีครูตอบโต้เนาะถึงจะเว้าได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยวน้องก็น้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อไปละจ้า